ประวัติหลวงพ่อตาตน วัดสำโรงเกียรติ บ้านสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ตามประวัติเล่าขานกันว่า หลวงพ่อตาตนสร้างด้วยเกสรดอกไม้ผสมครั่ง หรือยางชัน ปั้นเป็นพระพุทธรูป เรียกว่าพระตาตน ตามชื่อผู้นำมาถวายที่เป็นชาวเขมรต่ำ เดินทางมาพักอาศัยอยู่กับญาติในหมู่บ้านสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ และมักออกไปดักไซจับปลาตามร่องน้ำเชิงทางเขาทางทิศใต้ของหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ตอนรุ่งเช้าวันหนึ่ง จับปลาไม่ได้สักตัว แต่พบพระพุทธรูปติดอยู่ในไซ ก่อนนำพระปล่อยไหลตามกระแสน้ำดังเดิม แล้วดักจับปลาต่ออีก เช้าวันรุ่งขึ้นวันถัดมา กลับพบว่าพระพุทธรูปองค์เดิมติดในไซเช่นเดิม เห็นว่าเคยปล่อยพระพุทธรูปไปตามกระแสน้ำแล้ว ทำให้เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงได้นำมาบ้านด้วย คืนนั้น ตาตนฝันร้ายหลายวัน ด้วยเหตุเพราะ พระประสงค์อยากอยู่วัดทำให้ปฏิบัติตามนั้น พระตาตนนำพระพุทธรูปมาถวายวัดสำโรงเกียรติ เพื่อเป็นสมบัติวัดต่อไป ชาวบ้านทราบข่าวพากันมานมัสการ ในบางคนได้บนบานขอพร ก็มักได้ดั่งพรอยู่เสมอ กลายเป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา สร้างศรัทธามากราบไหว้อย่างคับคั่ง ครั้นราวปีพ.ศ. 2420 พญาขุนหาญภักดีศรีนครลำดวน เจ้าเมืองขุขันธ์ ทราบเรื่องถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทำให้อยากอาราธนาหลวงพ่อตาตนไปประดิษฐานไว้ณเมืองขุขันธ์ ที่ปัจจุบันเป็นอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ และมีการจัดเตรียมขบวนช้าง ม้า ไปอาราธนาอย่างเอิกเกริกยิ่งใหญ่ เมื่อมีการนำหลวงพ่อตาตนขึ้นบนหลังช้าง ได้เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ขบวนออกจากวัด แล้วกลับไม่สามารถข้ามสะพานห้วยทาไปเพียงเล็กน้อยได้ ทั้งยังเกิดลมพายุพัดมาทั้งสี่ทิศ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก ช้างม้าหมอบกราบลงกับพื้น เสียงฟ้าร้องคำราม ราวกับแผ่นดินจะถล่ม เหตุการณ์นี้เจ้าเมืองขุขันธ์เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์จนต้องประกาศคำขาด ถ้าลมฝนหยุดตกจะขอนำหลวงพ่อตาตนกลับวัดดังเดิม เมื่อสิ้นสุดคำขาดนี้ ลมฝนหยุดตก จึงได้นำขบวนช้างม้ากลับวัดสำโรงเกียรตินำหลวงพ่อตาตนมาประดิษฐานไว้ที่เดิม ต่อมากุฏิประดิษฐานหลวงพ่อตาตนเกิดไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง ก่อนมีคนฝันเห็นหลวงพ่อกำลังเผชิญความหนาวในบ่อลึก ดังนั้นชาวบ้านจึงพากันตักน้ำในบ่อภายในวัดออกเกือบหมด ปรากฏเห็นหลวงพ่อตาตนลอยขึ้นมาเหนือน้ำก่อนอาราธนามาประดิษฐานในวิหารกุฏิหลังใหม่จนถึงวันนี้ เหตุความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารที่เกิดขึ้นนี้ทำให้มีผู้คนเลื่อมใสเคารพนับถือหลวงพ่อตาตนอย่างมาก ส่วนใหญ่มักเข้ามาบนบานขอพร เมื่อประสบความสำเร็จก็ต่างเวียนกันมาแก้บนไว้อยู่เสมอ